ส่วนความเคลื่อนไหวบรรยากาศก่อนเกมการแข่งขัน Kings Cup ครั้งที่ 51 คู่ระหว่างไทยกับฟิจิจะเป็นยังไง เรามีรายงานมานำเสนอค่ะ
ครับ
มาที่สนามกีฬากลางจังหวัดกาญจนบุรีครับเหลือเวลาอีกไม่นานแล้วฟุตบอลคิงส์คัพคู่ที่ 2 ระหว่างทีมชาติไทยพบกับทีมชาติฟิจิจะเริ่มขึ้นในเวลา 20 นาฬิกาบรรยากาศที่นี่ณตอนนี้นะครับคึกคักเป็นอย่างมาก บรรยากาศก่อนเกมการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ 51 ที่สนามกลีบบัวจังหวัดกาญจนบุรีเริ่มคึกคักตั้งแต่ช่วงบ่ายจนถึงขณะนี้นะครับแม้ว่าจะมีฝนโปรยปลายลงมาเป็นระยะระยะแต่แฟนฟุตบอลทยอยเดินทางมาร่วมกิจกรรมรวมถึงเข้าสนาม โดยแฟนฟุตบอลส่วนใหญ่เข้าร่วมกิจกรรมจากผู้สนับสนุนต่างๆซื้อเสื้อที่ระลึกจากทางวอริกและที่บริเวณจุดขายเสื้อคนไทยรักบอลไทยสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยมาเปิดบูธได้รับความสนใจจากแฟนช้างศึกมาเข้าคิวซื้อเสื้อเป็นจำนวนมาก ส่วนบริเวณลานกิจกรรมทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรีได้นำจอ LED จำนวน 3 จอมาติดตั้งภายในโดมขนาดใหญ่เพื่อรองรับแฟนฟุตบอลที่ไม่มีบัตรเข้าชมเกมในสนามได้สัมผัสบรรยากาศที่ไม่แตกต่างจากผู้ชมในสนามเลยครับ เราไปฟังเสียงแฟนบอลกันครับ
ครั้งแรกที่มาเตะที่นี่นะคะ รู้สึกตื่นเต้นค่ะ เหมือนแบบว่าปกติก็จะดูในกรุงเทพตลอดค่ะ ก็ รู้สึกว่าเปิดสนามใหม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทำให้แบบว่าคนที่อยู่โซนที่ไม่ได้อยู่ในกรุงเทพอะไรเงี้ยต่างจังหวัดอะได้เข้ามาเยี่ยมชมได้เข้ามาอะไรเงี้ยค่ะ ได้สัมผัสถึงบอลไทยมากขึ้น ก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะ
บรรยากาศเป็นยังไงบ้างมาเมืองกาญ
คึกคืนมากไม่คิดว่าบอลไทยที่จัดที่เมืองกาญจน์ครั้งนี้จะแบบว่าจะแบบดูแบบคนเยอะขนาดนี้ค่ะ
เป็นใครมาจากไหนครับ
ก็เป็นคนนครปฐมค่ะ พื้นที่ใกล้ๆ ก็ดูบอลไทยอยู่ตลอดค่ะ ปกติ
มานี่ตั้งแต่กี่โมงอะไร
มานี่ประมาณช่วงประมาณบ่าย 3ก็มาอยู่แถวนี้ <laughs> ตื่นเต้นไม่คิดว่าคนจะเยอะ
วันนี้ อยากให้สกอร์เป็นยังไงบ้างผลเป็นยังไง
คือผล ในใจเราก็ต้องให้ไทยชนะอยู่แล้ว เพื่อวันอาทิตย์เราจะได้เข้าชิงที่หนึ่งค่ะ
วันอาทิตย์มาอีกไหมครับ
มาค่ะซื้อตั๋วไว้แล้วสองแมตช์คู่กันเลยค่ะ
ฝากอะไรถึงนักฟุตบอลหน่อย
ก็สู้ๆค่ะ หวังว่าเราจะไปชิงด้วยกันค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ สำหรับโปรแกรมฟุตบอลคิงส์คัพครั้งที่ 51 ที่จังหวัดกาญจนบุรีคู่ที่ 2 ทีมชาติไทยอันดับที่ 102 ของโลกพบกับทีมชาติฟิจิอันดับ 150 ของโลกเริ่มคิกออฟเวลา 20 นาฬิกา ซึ่งบัตรเข้าชมจำนวน 12,000 ใบ ได้ขายหมดไปแล้วและคาดว่าแฟนบอลจะเข้าชมเกมในสนามครบทุกที่นั่ง และนี่ก็คือบรรยากาศทั้งหมดนะครับที่สนามกีฬากลางจังหวัดกาญจนบุรีนะครับก่อนเกมการแข่งขันฟุตบอลคิงส์คัพคู่ที่ 2 เชียร์ทีมชาติไทยให้มีความสุขเชียร์ช้างศึกคว้าแชมป์สมัยที่ 17 ไปพร้อมๆกันช่วงนี้กลับไปทางสถานีครับ
ขอบคุณคุณเจษฎาและก็คุณนิวัฒน์ด้วยนะครับ